สวัสดีครับรายการผู้นำทำจริงวันนี้นะครับเราเดินทางมาในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับจะมาพูดคุยกับท่านนายกอบตวัดจันทร์นะครับคุณปรีดาผู้ศรีนะครับเกี่ยวกับการบริหารโดยทั่วไปนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะครับซึ่งจริงๆแล้วอบตแห่งนี้นะครับก็ไม่ใช่เป็นอบตที่ อยู่ในหัวเมืองหลักๆนะครับเป็นอยู่อบตใกล้เคียงกับทางเทศบาลนครพิษณุโลกนะครับซึ่งก็มีงานที่จะต้องเกี่ยวพันกันและก็ต้อง บางเรื่องเนี่ยก็มีปัญหาทับซ้อนกันอยู่นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยปัญหารวมถึงการพัฒนาในภาพรวมของอบตวัดจันทร์ครับสวัสดีครับคุณปรีดาครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับท่านนายกฮะ
ครับผม
ก็จริงๆแล้วกี่สมัยแล้วฮะเนี่ย
อ๋อ สมัยที่สองครับ
สมัยที่สอง
แต่ว่าเว้นวรรคไปหนึ่งหนึ่งช่วงครับ
หนึ่งช่วง
ครับผม
นะครับก็นานไหมฮะเว้นวรรคไป
หนึ่งสมัยครับสี่ปีครับ
หนึ่งสมัยเองนะครับแล้วก็กลับมานะครับกลับมาในทีมเดิมหรือเปล่าฮะ
ครับผม ครับผมครับ ครับทีมเดิมครับ
ทีมเดิมดังนั้นนโยบายเนี่ยก็จะต้องมีการสานต่อ
ครับ ครับผม
นะครับ
ครับ
ตอนสมัยแรกๆที่เข้ามาเนี่ย เน้นนโยบายอะไรเป็นหลักฮะ
ก็นโยบายของเราครับ ก็บำบัด ทุกข์ทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ เป็นสำคัญ
อืมอืม ครับ
นะครับทำในสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องการให้ทำ
ครับ
นะครับ เพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับ
อืมอืมอันนี้คือหลักเลย
ครับผม
หลักการแล้วก็หลักห้าสอที่วางเอาไว้ให้เจ้าหน้าที่ให้คณะผู้บริหารดำเนินการทำ
ครับ ก็ อันนี้เป็นเป็นโครงสร้างพื้นฐานครับ
เป็นปรัชญา อืมอืม
เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่เราต้องนำห้าสอมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ
ครับ มีอะไรบ้างครับสอแรก
ก็สะสางครับ
อ่าสสางคือปัญหาที่มันหมักหมมปัญหาที่มันแก้ไขไม่ได้ต้องรีบสสางอ่าอันนี้คือสอหนึ่งละ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ เพราะการสะสางเนี่ยนะครับ นอกจากสะสาง สถานที่เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆเรายังสะสางเกี่ยวกับความรู้ของคนด้วยนะครับ
อืม อ๋อฮะฮะฮะ
นะครับเพื่อให้คนได้มีความรู้ในด้านของการจัดการสะสางเอาแต่สิ่งที่มีประโยชน์เอามาใช้ครับ
ครับอ่านี่สอหนึ่งสอสองครับ
ครับ ครับผม ก็สะดวกครับ
สะดวก
สะดวกนะครับ
คือการบริการเข้ามาสะดวกรวดเร็ว
ครับผม
ประมาณนั้น
ครับ สะดวก
อืม
รวดเร็วนะครับ
หรือมาแจ้งมีปัญหามาแจ้งทางนี้ทางนี้ก็ต้องเข้าไปเพื่อให้มันสะดวกรวดเร็วขึ้น
ครับผม ครับ เราต้องเตรียมพร้อมในด้านการให้บริการ เพื่อที่พี่น้องประชาชนมาติดต่ออะไรนะครับ ก็จะสะดวกไปทุกๆด้านนะครับ
ครับ
ครับ
อ่า
ต้องให้สะดวกครับ
ครับสอสาม
สะดวก เอ่อ สะอาดครับ
อ๋อสะอาด
ครับ เพราะว่าความสะอาดเนี่ยนะครับ มันจะบอกถึงว่าอะไรนะครับ เอ่อ ที่มันดีไม่ดีนะครับแล้ว
อืม
ทำให้เป็น สิ่งที่มีคุณภาพครับ
คือคนก็อยากอยู่กับที่สะอาด
ครับผม
ไม่อยากอยู่ในที่สกปรก ซึ่งเป็นอีกสอตัวตัวหนึ่งที่เราไม่ต้องการ
ครับผม ครับ ครับผม
ก็คือสกปรกนี่แหละ
ครับ
อืม
สะอาดก็คือความปลอดภัยแหละครับในในในส่วนของการทำงานครับ
อืม ครับปลอดภัยทั้งเรื่องอาหาร เรื่องของการทำงาน
ครับผม
นะครับ เรื่องของสุขอนามัย
ครับผมครับผม
ทุกอย่างครับผม
ครับ
อ่า สอที่สี่
ครับเอ่อสุขลักษณะครับ
สุขลักษณะ
สุขลักษณะนี้หมายความว่าเอ่อเราได้จัดทุกสิ่งทุกอย่างไว้ถูกต้องเหมาะสมนะครับ
อืม
ถูกสุขลักษณะหมดนะครับ มันก็ทำให้เอ่อการดำเนินงานต่างๆนะครับเอ่อได้สะดวกและง่ายนะครับ
อืม ก็คือจัดวางแบบแผนให้มันเข้าที่เข้าทางให้มันตรงกับเป้าหมาย
ครับผม ครับผม ตรงกับเอ่อตรงกับความจำเป็นกับความต้องการตรงกับเป้าหมาย
อ๋อ ฮะฮะ
นะครับ ตรงนี้นะครับ
ฮะ ครับ สอสุดท้าย
ก็คือสร้างนิสัย
สร้างนิสัย
ครับเราต้องสร้างนิสัยให้กับคนของเรานะครับ ให้มีความรับผิดชอบ รักความสะอาด
อืม
นะครับ เพื่อที่จะได้ทำให้เอ่อมันเกิด
ครับ
เอ่อคุณภาพในห้าสอเนี่ยนะครับ
อืมอืม
อย่างต่อเนื่องตลอดไปไม่ใช่ว่า
อ๋อ
ทำแล้วก็ทิ้งนะครับทำแล้วต้องรักษามันให้อยู่ได้ตลอดไปครับ
ครับ อืม ก็คือสร้างนิสัยบ่มเพาะมันนะครับให้มันทำอย่างต่อเนื่อง
ครับผม ครับผม
ให้ทำจนชินเป็นนิสัย
ครับทำให้เป็นนิสัยเลยครับ
อ่า
เพราะว่าในส่วนเหล่านี้นะครับ
ครับ ใครเป็นคนคิด แนวคิดแบบนี้ใครเป็นคนคิด
ในส่วนหนึ่งนะครับเอ่อทางเอ่อทางผมเองเนี่ยครับได้มองเห็นแล้วว่าการพัฒนานะครับ
ครับ
เอ่อในส่วนของที่จากที่เคยไปศึกษาดูงานในประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
เขาใช้ห้าสอเป็นตัวหลักนะครับ
อืมอืม
เมื่อเราคิดว่าห้าสอเป็นตัวหลักในการทำงานเขาก็มีคุณภาพสูงนะครับ
ครับ
ผลสัมฤทธิ์ดี
ครับ
ผมก็คิดว่าวันหนึ่งถ้าได้มีโอกาสมาทำงานให้กับองค์กรของเรานะครับ
ครับ
ก็จะนำระบบห้าสอเนี่ยมาใช้นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงครับ
อืม ครับ แต่ว่าพฤติกรรมของชาวญี่ปุ่นกับของคนไทยเนี่ย มันไม่เหมือนกัน มันสามารถที่จะเอามาเข้ากันได้ไหม
ครับก็สร้างนิสัยนี่แหละครับ
อืม อืม
ตัวสร้างนิสัยครับเพราะว่าในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเราเราจะสร้างงานเนี่ยเราต้องสร้างคนก่อน
ครับ
ใช่ไหมครับเมื่อเราสร้างคนคนเราเนี่ยนะครับทำงานเป็นนะครับ
ครับ
เเมื่อทำงานเป็นแล้วงานมันก็ออกมาดีครับ
อืมอืม
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็สร้างนิสัยเขานะครับให้เขาเป็นคนมีความรับผิดชอบในเรื่องของเอ่องานต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
ก็ตรงนี้ครับผมเชื่อว่าเราทำได้อบต.วัดจันทร์ในอีกไม่ช้าครับจะเป็นอบต.ที่ได้มาตรฐานห้าสอครับ
ครับ อืมครับ
ครับ
นี่ก็เป็นหลักการนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะพูดคุยกันต่อไปนี้นะครับ ก็คือในเรื่องของการพัฒนาและก็ปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของปัญหาน้ำท่วม ปีนี้น้ำอาจจะไม่ท่วม
ครับผม
แต่ว่าปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คาดว่าโดนแน่ๆแหละมหาอุทกภัยครั้งนั้นนะครับ
ครับ
ช่วงนั้นยังเป็นนายกอยู่หรือเปล่าฮะ
เอ่อเมื่อ ช่วงนั้นไม่ได้เป็นครับไม่ได้เป็นครับผม
ไม่ได้เป็น นะครับแต่ช่วงนั้นที่นี่น้ำท่วม
น้ำท่วมครับน้ำท่วม
ครับ มีบทเรียนก็คือถ้าไม่ได้เป็นผู้บริหารก็อย่างน้อยก็ต้องเป็นประชาชนในพื้นที่รู้ปัญหาดี
ครับมีบทเรียน ครับ ครับรู้ปัญหาดีครับในปีพอศสองพันห้าร้อย
ครับ
สี่สิบเก้าเนี่ยนะครับเคยมีปัญหาเรื่องน้ำเกือบจะท่วมหนักนะครับ
ครับ อืมอืม
แต่เราก็ได้ป้องกันไว้ได้นะครับโดยการเสริมคันดินอะไรต่างๆนะครับ
เอ่อพื้นที่ตรงไหนฮะที่มันน้ำมันเข้ามา
พื้นที่ที่บริเวณหมู่ที่เก้ากับหมู่ที่สิบติดต่อกัน
หมู่ที่เก้าหมู่ที่สิบติดต่อกัน
ครับ ที่ริมริมแม่น้ำน่านครับเพราะว่าน้ำ
อืม
มาเอ่อล้นตลิ่งเลยครับ
ครับ
ครับเราก็เตรียมการป้องกันครับก็สามารถรับมือไว้ได้ครับ
อ่า รับมือไว้ได้นะครับอันนี้อันนี้เราร่วมกับทางเทศบาลนครพิษณุโลกเองหรือเปล่าที่อยู่ติดพื้นที่ใกล้เคียงกัน
ครับรับมือไว้ได้ ครับ ก็เราได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็เทศบาลนครพิษณุโลกนะครับ
อืมผ่านอบจมา อืม
เอ่อเราเราเราก็ได้รับความร่วมมือร่วมกันนะครับ
ร่วมกันทำ
ครับผม
นะครับทางนู้นก็ต้องป้องกันน้ำ
ครับ
ในตามตลิ่งแม่น้ำน่านใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าไปอุดเฉพาะที่เดียวเนี่ยมันก็ต้องเข้าที่อื่นอีกอืม
ครับ ครับผม ครับผมครับผม
ครับ
เพราะว่าในการในการแก้ไขปัญหาเนี่ยเราจะต้องมีการประสานงานกันเพื่อให้การแก้ไขปัญหาได้ผลขึ้นนะครับ
ครับ
ร่วมกันทำครับ
อืมช่วงนั้นเข้ามาท่วมเยอะไหมฮะขนาดไหนฮะ
เอ่อถ้าช่วงนั้นถ้าเราไม่เสริมคันดินไว้จนจนถึงขั้นนะครับแก้วิกฤตได้เนี่ยคงจะท่วมท่วมทั้งตำบลเพราะว่าน้ำเข้ามามากครับ
อืมอืมเข้ามามาก
ครับผม
เราใช้เวลาในการป้องกันเนี่ยเร็วไหมฮะ
เอ่อประมาณประมาณสามวันครับสามวันนะครับ
สามวันความเสียหายเกิดขึ้นหรือยังฮะช่วงนั้น
เอ่อช่วงนั้นกำลังจะปิ่มๆแล้วครับ
ปิ่มๆแล้วใช่ไหมฮะ
ถ้าไม่ทำนี่เดือดร้อนแน่ครับเดือดร้อนแน่นะครับ
เดือดร้อนกันแน่ นะครับเรื่องของปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่อื่นๆเวลาฝนตกมา
ตรงนี้ ครับ ครับ
อันนี้เราจัดการยังไงฮะ
เอ่อน้ำ
ในสมัยที่ท่านอยู่นี่แหละ
น้ำท่วมขังนั้นมีทุกปีครับ
มีทุกปี
เพราะพื้นที่ตำบลวัดจันทร์เราเนี่ยมันมีหมู่บ้านจัดสรรสมัยก่อนๆเนี่ยนะครับที่ทำกันไว้ในอดีตเนี่ยมันจะเป็นปัญหาครับเพราะว่าเรื่องกฎหมายไม่ได้เข้าไปดูแลนะครับกฎหมายผังเมืองไม่มี
ครับ ผังเมือง อืม
ชาวบ้านก็ไป ทำบ้านขายคนก็ไปซื้อไปซื้อกัน
อืม
ไม่ได้มองถึงอนาคต
อืมอืม
เกี่ยวกับ คนสมัยเก่านะครับ
ครับ
ก็อาจจะไม่มีวิสัยทัศน์ที่ดู เหตุการณ์ได้ก้าวไกลนะครับ
ครับ
ตรงนั้นเราก็ต้องยอมรับนะครับแต่ว่า มาปัจจุบันเนี่ยนะครับหมู่บ้านที่สร้างเอาไว้เนี่ยนะครับกลายเป็นแอ่งกระทะนะครับ
อ๋อฮะ
เวลาฝนตกก็จะมีน้ำท่วมเราก็จะต้องหาทางแก้ไขปัญหาหาให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ
นะครับ
ทำยังไงฮะทำยังไง
ปัญหาเนี่ยเราก็เราจะแก้ไปตามความเหมาะสมครับ
ครับ
ในกรณีที่บ้านต่ำๆน้ำท่วมเราก็เอาเครื่องสูบน้ำนะครับ
สูบน้ำเข้าไปเป็นเฉพาะหน้าเป็น
นะครับ ครับก็ไปสูบออก
อืมอืม
ในส่วนของการระบายได้นะครับ
ครับ
ไป ออกทุ่งออกไปยัง ที่น้ำจะไปได้เราก็ใช้วิธีระบายไปนะฮะ
อืมอืม
ไอ้ตรงนี้นะครับ
แต่ระยะยาวนี่ยากเพราะมันต้องย้ายบ้านแน่
ครับในระยะยาวเราก็ได้บอกกับพี่น้องประชาชนแล้วว่าปัญหานะครับน้ำเนี่ยเขาจะไปอยู่ที่ต่ำ
ครับ
เขาไม่สามารถขึ้นไปอยู่ที่สูงได้นะครับ
อืมอืม
ถ้าหากว่าเขาไม่อยากให้น้ำท่วมบ้านเขา
ครับ
หรือไม่อยากเอ่อเจอปัญหาน้ำท่วมเขาต้องปรับบ้านของเขาเนี่ยนะครับให้มันพ้นวิกฤตนะครับพ้นระดับน้ำที่จะท่วมขัง
อืมอืม ครับ
ก็จะค่อยๆแก้ไขกันไปนะครับ
ครับ
บางรายก็มีเงินมีทองก็เริ่มถมดินเริ่มปรับดินบ้านขึ้นอะไรขึ้น
อืม คือถ้าเป็นบ้านไม้เขาก็เรียกว่าดีดบ้านอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่าซีเมนต์เป็นสิ่งสิ่งปลูกสร้างนะฮะ
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม ก็ทำได้ครับหลาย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 รายก็ได้แก้ไขปัญหาโดยตัวเองนะครับ
ครับ ครับ
ทางเราก็ไปดูแลเรื่องถนนหนทางแล้วก็ทางระบายน้ำเท่าที่จะทำได้นะฮะ
อืมอืม ครับในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องถนนหนทาง
ครับ ครับผม
พอน้ำท่วมทุกทีเนี่ยมันก็จะมีถนนหนทางที่ชำรุดทรุดโทรมนะครับในพื้นที่นี้ก็มีเยอะ
ครับผม มีครับ
นะฮะทำยังไงฮะแก้ไขงบประมาณพอไหมเพราะเห็นว่าเป็นอบตเล็กๆเอง
จริงๆแล้วเนี่ยงบประมาณ ของเราเองเนี่ยไม่พอแล้วครับ
ครับ
ในด้านของการที่จะไปแก้ไขปัญหาทั้งหมดและก่อสร้างทั้งหมด
อืม
แต่เราก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ
ครับ
ได้อุดหนุนงบประมาณมาให้นะครับ
อืมอืม
แล้วก็ได้รับจากกรมส่งเสริมท้องถิ่นนะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็พยายามวิ่งหางบประมาณนะครับมาก่อสร้างถนนให้ถนนเราเนี่ยได้มาตรฐานขึ้นแล้วก็ให้มีสภาพที่พี่น้องประชาชนได้ใช้ได้อย่างสะดวกขึ้นนะครับ
อืม ครับ ครับ
ตรงนี้เราก็ได้งบสนับสนุนครับ
อืมก็อาศัยกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามาช่วยก็ต้องเขียนโครงการ
ครับผม ครับเราต้องเอ่อเราเราจัดทำโครงการไว้พร้อมแล้วนะครับ
ครับอันนี้เราต้องผ่านจังหวัดก่อนหรือว่ายิงตรงไปเลย
เอ่อ ครับต้องผ่านจังหวัดครับต้องผ่านจังหวัดเพราะว่าทางจังหวัดเนี่ยนะครับก็จะได้งบประมาณมา
อืมอืมอืม ครับ
พองบประมาณมาเราเอาเรื่องเข้าไปผ่านสสในพื้นที่นะครับแล้วก็ เข้าไปหาทางท้องถิ่นจังหวัดให้ร่วมกันช่วย
ครับ
จัดงบประมาณมาให้นะครับ
ครับ
ซึ่งในแต่ละปีเราก็ได้รับการสนับสนุนมามากพอสมควรนะครับ
ครับ เรื่องระบบ รางระบายน้ำ
ครับ
ท่อ น้ำทิ้งอะไรต่างๆอันนี้เราทำดีขนาดไหนเวลาฝนตกมาน้ำไม่ท่วมขังไม่เจิงนองท่วมบ้านชาวบ้าน
ครับ ครับ ตอนนี้แหละครับเราได้ประสบการณ์จากปัญหางานเก่าๆที่เขาทำมานะครับ
ครับ
แล้วแก้ไขปัญหาน้ำท่วมไม่ได้นะครับแล้วพอฝนตกหน่อยถนนน้ำท่วมบ้านน้ำท่วมเนี่ยยังพอว่านะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าถนนน้ำท่วมพี่น้อง เดินทางกันไม่ได้ทำมาหากินไม่ได้ก็ลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมได้มอบนโยบายให้กับช่างนะครับกองช่างเรานะครับทางผู้อำนวยการกองช่างแล้วก็ทางช่างทุกคนช่างโยธาเนี่ยว่าการออกแบบถนนเนี่ยจะต้องมองไปถึงอนาคตอีกสิบปีอีกยี่สิบปีข้างหน้า
ครับ อืมอืม อืม ครับ
พี่น้องประชาชนเราเนี่ยครับจะต้องใช้ถนนนี้ได้นะครับจะต้องจับระดับการระบายน้ำให้ดีนะครับ
อืมอืม ครับ
เพื่อที่จะได้สมประโยชน์ในการที่พี่น้องประชาชนจะได้ใช้นะครับ
ครับ
นะครับ
ความเป็นอยู่ของคนที่อยู่ในพื้นที่โดยเฉพาะทางด้าน การศึกษาทางด้านสาธารณสุขเป็นยังไงไหมฮะอยู่ดีมีดีทางอบตวัดจันทร์เองเนี่ยเข้าไปสนับสนุนทางด้านไหนบ้างนะครับ
ครับ ครับ คือองค์การบริหารส่วนตำบลวัดจันทร์เราเนี่ยนะครับเอ่อเราไม่มีโรงเรียนที่อยู่ใน ใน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 พื้นที่เลย
ในพื้นที่ ครับ
แต่เราก็ได้สร้างนะครับปัจจุบันเนี่ยเราได้สร้างศูนย์เด็กเล็กและได้สร้างโรงเรียนอนุบาลขึ้นมานะครับปัจจุบันเรามี
อืม ครับ อันนี้อันนี้เราเรามองอย่างไรทำไมถึงสร้างเนี่ยเมื่อเมื่อมันไม่มีแต่ว่าเพื่อรองรับ ลูกของคนที่อยู่ในชุมชนหรือเปล่าฮะ
ครับใช่แล้วครับเพราะว่าเรา
อืม
เรามีความรู้สึกว่าคนต้องได้รับการศึกษา
อืม
นะครับ
คือพ่อแม่ไปทำงาน
ครับผม
ทิ้งลูกอยู่กับบ้านอยู่กับยาย
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอันนี้เราต้องต้องมีศูนย์
แล้วเรา เราต้องแบ่งเบาภาระของเขา
ครับ
และต้องพัฒนาเด็กตั้ง